จำวานไง
ขายจำวันไง
เออ
อ๋อขายตามบ้าน อ๋อมาผูกวันกัดฟ้านี่เนาะ
เออ
พรุ่งนี้เป็นวัดพรุ่งนี้นะคะ เยี่ยมมากเลยอ่ะ มันเด้งดึงอ่ะ ไอ้ที่เขาทำข้าวซอยน้อยนะคะ
ตั้งเขา แม่ไปแปลบอกไปตุ๊ก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ใหม่ก็มาที่หมู่บ้านหนองก๋านะคะก็จะมาดูเขาทำข้าว ข้าวอ่าที่นี่เขาจะเรียกว่าข้าว โหข้าวเส้นนะคะเขาจะทำเป็น เป็นแผ่นๆไว้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำยังไงนะคะรู้สึก พี่ซิมฮักจะเคยมาถ่ายทำแล้วนะแต่ว่ามันคุ้นๆนะใหม่ก็ไม่เคยมานะคะมาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ นี่วัดวัดบ้านหนองกานี่จะแบบ โบราณนะคะข้างบนจะเป็นดินขอทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะวิธีทำข้าวเส้น ที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ ข้าวเส้นก็คือหมายถึงว่าเอ่อขนมจีนนั่นเองนะคะเนาะ เราไปดูนะคะ
ก้ามตับกันหน้า
ห้าอ๋อตำนี่กำเดียวอ่ะ โอ้นี่นะคะเราไปเห็นเขาตำนะคะ นี่นี่ ถ่ายถ่ายอินอะไรอยู่กะ
ฮะ
ถ่ายอินอะไรอยู่กะ
ได้
อ๋อ นี่
คือไหน
นี่เป็นโอ้โหเนาะเขาต้องไปหมักอยู่ก่อน
เออ
หมักหมักกับเขามานะ
มากนะ
หมักอ่ะ
อืม
อ๋อเขาไม่หมักนะคะนี่เป็นข้าว โหเขาข้าวนมจีน ขนมจีนนะคะ เริ่มแล้ว
ใส่ก็เลยเหรอ ใส่ก็เขาร้องอยู่เหรอ
เฮ็ดกำเดียวอะไรกำเดียวอ่ะ
เออเป็นกันแหละ
โอ้ โอ้ สุดยอดอ่ะ นะคะ <laughs> เราเพิ่งมาเห็นครั้งแรกเลยอันนี้วิธีการทำสมัยโบราณนะคะเนี่ย เฮ็ดทุกวันนะ
เออยัดมาละ
ทำทุกวันนะคะ
งานไปแอวขายก็บานเลยพี่
อ๋อ โอ้
อันนี้เขาเส้นก้า
อ๋อข้าวเส้นก้างนะคะที่นี่จะเรียกว่าเส้นข้าวเส้นก้างนะ
เส้นก้าอันนี้เป็นโหมันอ่ะ อันนั้นเขาล้อมบีบมีนาเขาเขาบีบอยู่
โอ้
ไม่ทองตื้ออะไรอย่างนั้นเขาทองนั้น้
โอ ต้องใช้แรงมากเลยนะคะ ต้องให้น้องหอมหนมมาเหยียบ <laughs> วันนี้น้องหอมหนมไม่ได้มาด้วยนะ พอดีไม่ได้ตั้งใจมานะคะ เห็นบอกว่าผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เลยแวะมานะคะ เนาะ ก็เลยมาเห็นเขาทำพอดีเลยอ่ะ อืม
เอาออกก็ได้
ใส่พริกใส่เกลือเขาจะใส่ถั่วเน่าไปด้วยนะคะ ถั่วเน่า
อย่าทนเน่าไว้นะ
ถั่วเน่าเอ็ม อ๋อ ใส่ถั่วเน่า
ผักหมี่เนี่ยเป็นขายอ่ะ
ฮะ
ผักหมี่เนี่ยเป็นขายอ่ะ
ผักหมี่ นี่
หายเออ
มันคือผักหมี่อินนะ เจ้าหนังอยู่
นะกะ
เราจะใส่ถั่วเน่านะ ใส่
อ๋อพักนี้นะนะ
นี่ใส่เข้าไป
อ๋อเป็นขายนั่นเด็ดเจ้าวันไหนอ่ะนี่กะ
ผสมถั่วเน่าเข้าไปนะคะก็จะเป็นแผ่นเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเป็นแผ่นยังไงนะคะ ทุกท่าน น่าจะเคยเห็นมาก่อนเนาะ นี่ เหยียบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่วิธีการ
เอาไว้ยังไงนะ
ทำก็เขาก็จะทำแบบนี้นะ ใจแห้งวะ
นี่เลย
ใจแห้งวะ
เออใช่ยัง
ใช้แรงนะ <laughs> ใช้แรงมากเลยนะคะ
ขาวอินผักกี้อิน
นี่
มีลูกพักกี้
กินเนี่ย
โอ้ ต้องใส่ถั่วเน่าน้ำกันหน่อยเนาะ
เออ
มีผักหมี่ก็หรอ
โอ้ ต้องใส่เยอะเลยนะคะ
นี่ผักหอมเมกันอ่ะพักกี้มันเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ ไอ้เอาตา
ปุ่ม
ไอ้สาย
ตามแล้ว อ่า โอ้
ขนมหลายนะอยู่
เวลาเอาไปทอดกินจะอร่อยมากนะคะ ข้าวแป้งนี่ อ๋อ มาผูกวันกัดฟ้านี่เนาะ
เออ
พรุ่งนี้เป็นวันกัดฟ้านะคะ กัดที่เป็นเหมือนตลาดนัดนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จะทำไปขายที่กาดพรุ่งนี้นะคะ
เอาพอดีอันนี้
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
นะ เล่ากันเนี่ย
โอ้ แป้งมันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ <laughs> เปิดเอาเข้าสังเกตอ่ะเนาะ
สาวน้อย
ข้าวเจ้าน้อยอ่ะ
เออ
อ๋อข้าวเจ้าน้อยนะคะข้าวเจ้าน้อยที่เขาทำข้าวซอยน้อยนะคะ
สาวน้อยตั้งเขา แม่เขาไปเอาบอกไปต้งรอเอ็น
ลองไปต้มรออ่ะอ๋อ
เออ มันโดนมันแข็งอ่ะ
อ๋อโอ้
เออ นะ อ่ะเลยเลย
เสร็จแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อย
เอาอยู่แกก็เลย
เดี๋ยวเขาก็จะไปปั้นนะคะไปปั้นเป็นแผ่นๆไว้ เราไปดูกันนะคะ นี่ก็จะมีวิธีการปั้นก่อนนะคะปั้นเป็นกลมๆก่อนนะคะ ให้กลมๆแล้วก็เอาไป ไว้ซื้อสำเป็นเต้เป้อะไร
กันกว่านี้ได้ไหมฮะ
อ๋อ
ก็ได้ดิมาเฮ็ดหรอ
แล้วก็เจอที่ไหนก็เรียกกันหน่อย
ก็เมียวเนี่ย
ดี เอาบอกให้แม่
เอานะคะ
เอาเนื้อเนี่ย เอาแกะ
อ๋อมือปั้นเอามาสั่งหนีป่าวะ
เออนี่ก็เลย
อ๋อ มือปั้น เอามือทำเอานะคะ
ติดกันนะที่ไหนก็แล้วว่า
แนบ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 
ไหล ติดติด
อืม
มันติดได้กันอ่ะเออ
ทำไมต้องให้เป็นเจ้าอ่ะ
เออ
อืมมันตากแดดช่างทางไง
มันตากนะไอ้ก็มันถึงเนี่ย
อ๋อไม่ได้ตากแดดอะไรน้องนะคะก็ทำเป็นแผ่นๆแบบนี้เนาะแล้วก็เอาไป
อืม ถอดอะไร
ทอดกินได้เลยนะคะทอดก็จะเด้งดึงเด้งดึงเนื้อเนื้อแป้งมันจะนุ่มมากเลยนะคะ <coughs>
เออเจ้าจีนี่แก
สวัสดีค่ะ
แค่จำเทกันเนี่ยช่วยนะบอเนี่ยเนี่ย
แค่นี้ก็ช่วยน้ำบ่อเนี่ย น้ำบ่อมันนี่
นบวัดเนี้ย
อืม
เออเอาช่วยนะบอว่าเนี่ยมันจะยากไว้บุญหลอกเขากินขนมโชว์นะ
อ๋อ <laughs>
อีทีนี้ไงเนาะ
อ่า
เออ
อีกทีแก
โอ้โหนี่นะคะ
ขนมกากาเนี่ย
ดิเปิดห้องไอ้สั่งเนี่ยเปิดห้องเนี่ย
ขับแปลงละ
ข้าวแป้งนะคะเขาเรียกว่าข้าวแป้งเองนะคะแต่เขาจะมีสองสีนะคะสีขาวก็จะไม่ใส่อะไรนะคะจะจืดๆไว้
โอเคปลาไปทางโก
ถ้าสีเอ่อนี่ก็จะใส่ถั่วเน่าลงไปนะคะก็จะออกเป็นสีแบบนี้ก็จะมีรสชาติ
ปลาห้องทางโก
เอ่อถั่วเน่านั่นเองนะคะเนาะ
ปลาไปทางไกลมุดเลย
<laughs> นี่การทำก็แบบนี้นะคะ
เออผักมีค่ะผักที่มี
เจ้านี่อยู่ไปนาเนาะ
แต่ว่าเรากันหน้าอ่ะ
อ่า โอเคนะคะเรา อันนี้เขาขายไก่คือก็ซิมหนึ่งก็
ซิมเหงอ่ะ
สิบแผ่นก็ประมาณหนึ่งพันจานนะคะหนึ่งพันจานก็ประมาณยี่สิบกว่าบาทนั่นเองนะคะเนาะก็สิบแผ่นนะคะ เหมือนกันนะตึงขันข้าวเหมือนกันนะ
เออมันก็นะ
อ๋อก็เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะก็เราไปดูเขาทำข้าวเส้นนิดนึงเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการทำข้าวเส้นนะคะ
น้ำหวานน้ำหวานน่ะเนาะ
เส้นขนม อันนี้เป็นหม้อนำมันยะเป็นน้ำเปล่ายะ
มอเอาความนั่นเลยเอาอีดล่องไปใน
หมอน้ำต้มนั่นน่ะ
มีมีข้าวซอยในมันอยู่
ฮะนั่นแหละ เนี่ย
สออกเสียงน่ะ
เมีย
เออสูออกเสียง
ต้มเปรี้ยวใช่ไหมก็
อ๋อ
เอาโหไป
มันลานหมดกันเนอะ
จะนออันนี้วิธีการทำข้าว ขนมจีนนะคะ นี่เขาจะมีเครื่องแบบนี้แล้วก็บีบลงบีบลง
อ๋ออ๋อนี่อีกนะเนาะ
เออเอานั่นใช้ว่าอี
สำเขาสำมาใส่ที่ไหนมัน
เขาใส่นั่นน่ะนะ
เข้าเส้นได้ไห้มันน่ะ
เขาใส่ในเนี่ย
เขาใส่ในนี้ก็เนี่ยเอานั่นใส่
เออ
อ๋อ
ก็เจ๋งลงไปอีกลงกันนะ
อีดอีดอีดล่องไปนั่นแหละเออ
อีดีดลงน่ะนอ
อืม
อ๋อเขาขั้นตอนการทำก็ค่อนข้างยากนะเขาเส้นนี่เปิ้นอันนี้เปิ้นมักอ้ำแต่เขาเส้นมักไว้อะ
ก็เขาเซมากก็เป็นเขาเซมิกนั่นน่ะ
ใจเขาเซ็นมากเลยมีการเลย
อ๋อเขาเส้นมักนี่เป็นทางอันนะ
อันเขาเซ็นบีบนั่นน่ะเขามักไว้น่ะเออ
เออเขาเซมากนั่นเป็นอมิกน่ะ
อันนี้ไม่ได้หมักนะคะ อันนี้จะใช้เป็นข้าวเส้นแบบสดๆทำเลยนะคะ
นี่ก็หมอกับเดียวแค่ก็เดียวเจเหมือนมือนีนามาหมอมันผูแค่
ถ้ามีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ
อืม
ก็อยู่ฝั่งตรงนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเขาจะ
อันนั้นมักอันนั้น
เขาจะหมักนะคะ อันนั้นหมักก็คือข้าวเส้นบีบเออข้าวเส้นบีบอะเนาะ
ตอนนั้นเราเนี่ยมีใครเอาขายอ่ะเขาหนีแน่
นี่
นะคะไปเราไปดูกันนะคะ
แต่ว่ากันหน้าว่ะ แต่ว่ากันหน้าว่ะนี่
อันนี้วิธีการทำนะคะ ก็อันนี้ข้าวแป้งสดๆเนาะนี่เนาะ
เปียงขนมบีบแบบนี้
ขนมบีบเนาะสดๆอันนี้มักอ่ะ
ฮะ
มักอ่ะขนมบีบอ่ะเปิดมักอ่ะเนี่ย
มักเออ ลองเออเออ
นกลงว่าอะไรก็หานาเราก็ลงละลาย
มักดองไว้อ่ะ
ลองเออ
ลงละลาย
อ๋อดองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาทำ
ลองให้เออว่ะ
อย่างนี้นะคะ เราดูนะคะเขาจะบีบแล้ว เฮ็ดเฮ็ดตัวนะ
นี่แค่ตัววันหาวันนี่แค่สองตัว
ก็นาก็หันไปก่อน
อ๋อห้าวันจะทำสองครั้งเองนะคะ เราไม่ได้ทำทุกวันนะคะ นี่ นี่วิธีการทำ นี่เขาแป้งแบบสดๆเลย เราดูนะ อันนี้มันใจขึงอะใจมืออะ
ใจมือกันมันใจเคืองครับมีเคืองอันนี้
อ๋อ
เป็นมือกวนกันนี่
เบนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนเขาทำแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้เครื่องใช้มือ
นั่งตัก
จ้าตักนะ
อย่างเดียว ตักออกกันกันอ่ะ
ตักกันบ่สวยอะสวยหมอสั่งกันนะ
ตักออกก็สวยอะเนาะโลน้ำโบ
อ๋อ ตักให้มามาสวยนี้ก่อนมาสวยน้ำหมอทาง
หมอตักมาหันเนาะ
เนาะน้ำโบมาไว้อะนั่นน่ะ มาให้ทางน้ำหมอไฟหน่อยก็เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ออกขึ้นมาแล้วเนาะ
อ๋อขึ้นมาตัก
อ๋อเขารอให้มันขึ้นมาก่อนนะคะ อ๋อเวลาตอนมันขึ้นเนี่ยก่อนจังที่นั่นน่ะ
เออ
เวลาข้าวซอยข้าวข้าวเส้นมันฟูขึ้นมาก่อน
เหมือนคู่มันชุกได้นะเนาะ
แล้วก็ ถึงจะ สุกได้ที่แล้วก็เอาขวดลงนะคะ อืม มีการเงี้ยนะบีบคำเดียวนะ
เออวิไกเออ
แอวเกิดแบบมีน้ำน้ำวัน
มีน้ำน้ำนะ
<laughs>
โอ้สมีน้ำหูทางกันเนาะ
เออน้ำของเขาลูก ทำสื่อวะเนี่ย
อืม
สวยเนี่ยมันกัดสวยอะน้ำบกเราไว้เนี่ย
ส่วน อ๋อส่วนนี้นะหมอสวยทางกรรมอ่ะ
เออน้ำบกใช้ปรุงแล้วเขาใช้ปรุงแล้วเหรอ น้ำโหไว้ได้ไง
อ๋อ
น้ำบัวห้องกวายมันเมย
อ๋อมันออกไว้นั่นน่ะเนาะ
มันขาว มันกัดมันกัด
มันนำเนี้ยวมันออกนั่นน่ะเนาะ
เออน้ำเหนียวมันหมดเลย
นะคะ
เออน้ำเหนียวก็
ก็ล้างน้ำที่แบบไหลลงมานะคะ ก็วิธีการทำแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ เนาะ นี่ซักเสื้อผ้าเมื่อก่อนเขาก็จะซักแบบนี้นะ ซักมือนะคะ
ข้ามก่อนอันนี้นะ
ซักผ้าเมื่อก่อนนะคะ ไม่มีน้ำก็ต้องมาซักตามน้ำไหลไปแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดู วิธีการทำของเขานะคะ ว่าเป็นเหมือนที่ประเทศไทยหรือเปล่านะคะ เราไปดูกันนะ นี่ในวัดอ๋อไม่ใช่ในวัด อันนี้วัดหนองกานะคะนกวัดหนองกาหนองกานะคะ ก็เขา เขาเส้นบิดเขาก็จะทำตรงนี้ตรงข้างๆวัดเลยนะคะ ใหม่ก็ไม่เคยมานะคะ เขาทำแบบโอ้โหอยู่ข้างๆวัดนี่เองนะคะ วัด หนองกานั่นเองนะคะเนาะก็เมื่อกี้เขาทำข้าวเส้นนะคะ ก็บีบด้วยมือแต่ไวมากเลยนะคะ ไม่ทันได้เห็นเลยหันมาทีเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะหมู่บ้านหนองกานี่เขาจะทำขนมจีนทั้งสดแล้วก็ขนมจีนที่หมักไว้นะคะทำขายทุกเอ่อบางคนก็ทำขายส่งในตลาดนะคะทำทุกวันนะคะ บางคนก็ขายเฉพาะวันอาทิตย์หนึ่งละครั้งนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งแค่นี้ขายตามตลาดนัด ตลาดนัดก็จะเป็นวันกัดฟ้ากัดตุงกัดวุ่งกัดจะเอยกัดอะไรนะคะกัดห้าวันนะคะ ก็เป็นตลาดนัดเชียงตุงนะคะ ก็จะมีวันกัดฟ้าพวกนี้นะคะ ก็จะทำไปขายที่กัดฟ้าด้วยนะคะเนาะโอเคนะคะ ก็ที่นี่ทำขนมจีนแต่ว่าทำหลายหมู่บ้านมากนะคะ แต่ว่าหนองกานี่จะทำ เยอะนะคะ มีหลายเจ้าเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูน้ำบ่อที่หนองกานะคะ เป็นยังไงนะคะ ไปดูกันนะคะ ไปดูบ่อหนองกาคือแบบ ใหญ่มากนะคะ เขาจะเอาอันนี้ล้างนะคะ ล้างข้าวเส้นขนมจีน ที่เขาทำนะคะทำทุกวันอะไรเงี้ย ก็จะเอา น้ำบ่อนี้ไปล้างนะคะเนาะ น้ำบ่อใหญ่มากเลยอะ โอเคนะคะ ไป ไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปน้องใหม่ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เต็มมือเลยนะคะ เต็มมือเลยนะคะ ก็ไปแล้ว